เอาเลยนี้หน่อยนี้หน่อย
น้องน้องเอาผมขายคนเนี้ยเอาไปสองพันห้า สองพันห้ามีใครใจบุญไหม
สองพันห้าครับมีใคร
ใจบุญสองพันห้าผมให้หมวกแล้วก็เซ็นลายเซ็นแล้วให้กอดทีนึงนะฮะ ขารักได้แน่กูขอตังค์นะ
สองพันห้าครับพี่เอ
อ่า วันมาเริ่มเริ่มสองพันเริ่มสองพันไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดนะ
วันนี้วันนี้พี่เอตัดใจ
อ่า
หมวกของแท้
ตัดใจตัดใจหมวกของแท้
นะ
ฮิปฮอปฮิปฮอปสนใจไหมฮะสนใจไหมฮะแถวนี้นะฮะ มีไหมฮะ เป็นเป็นอยู่บ้านเป็นอยู่บ้าน อ่าต่อราคา ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวให้ประมูลไปเรื่อยๆครับผม
ทำไม
ว่า
ครับ
คนใหม่ล่าสุดของวงการบันเทิงให้เราบัลลังก์ใหม่เจอรักให้เราบัลลังก์ของ คริสติน่าอากีล่าตรงนี้จริงเลย ใครได้ก็หวังใจยึดมัน ไม่มีใครได้ก็หวังใจยึดมันที่โคตรเดอีสานที่โคตรดอกจานทุกคนเลย ขอเสียงคนหัวใจเดียวกันหน่อย หัวใจคนไทย ขอเป็นตัวแทนอีสานรักคนภาคใต้นะคะ อาจารย์ที่ก็คนไทย ไอ้สูงไอ้ใจไอ้น้อย หัว
โอ้ย
หนูเป็นคนเอวดี ข้างบนหนูพลาดแต่ข้างล่างหนูเป๊ะค่ะ
หัวครับ
ไม่เหรียญได้ไหมอ่ะ
บาทห้าบาทสิบบาท
ผิดกล้องแล้ว มันมองว่า
จากหรือยังครับ
กล้องเยอะ
ยี่สิบบาทโอ้ ไปทำบุญทำบุญทำบุญ บริจาคทำบุญทำบุญร่วมกันทำบุญร่วมกันทำได้ค่ะ ด้วยกันได้นะครับ ครับ
มีแต่หน้าเดิมๆ
เข้ามาถึงแล้ว ร่วมบริจาคด้วยกันได้นะครับห้าบาทสิบบาทได้นะครับ เต็มแล้วครับ
เอาเอาให้เต็มกล่องนะให้เต็มกล่อง
ไม่เต็มไม่เต็มผมไม่กลับนะ
ไม่เต็มไม่กลับเลิศเลิศ
พอแล้ว
ขึ้นจริงด้วย ขึ้น
เก๋ที่หัวลายเลยอ่ะ
สายมันเขาออกแล้ว คนเยอะจะตาย คนจะมาปะ ไม่
ขอบคุณมากครับมาครับ ไม่หลายชั้น ตั้งใจอะไรลูกชาวใต้ครับชาวใต้ครับ
กลัวมันเต็มใช่ไหม ต้องถือสองกล่อง
มีใครมีหนังสือพิมพ์มายัดยัดยัดอ่ะ
เอาของยัดลงไป
รู้ยังแถวนู้นน่ะ นู้นอ่ะสามชั้น เห็นที่ขาไหม
เขากำลังกินข้าวไม่เอา
คนเยอะ ไม่เหนื่อยอ่ะ ดูเด็กยังดูอยู่เลย ดูเด็กเยอะมากเลย โอ้โหคนเยอะมากเลยค่ะ อันนี้คนเที่ยวกันเยอะ
จริงเหรอครับโอ้โห
ช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ครับผม แบงค์พันก็ได้ครับ
ใต้ช่วยใต้ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ผมเชียงใหม่ครับ ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวแต่ผมช่วยกันครับ
บริจาคได้นะครับช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้นะครับ
อะไรก็ได้ครับ
ตอนตอนเดินเก็บตรงนี้
ครับขอบคุณมากครับ อะไรก็ได้แล้วแต่ราคาครับโอ้ ทีเดียวเอาเป็นหลายๆใบแล้วก็มาหลายๆที
มีทิปมีทิป
เอาฝรั่งฝรั่ง
พี่นิ่งพี่นิ่งบอกนะคะ เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้ค่ะ
ได้นะครับพี่น้องชาวใต้นะครับ
รวยนะครับ มากครับ เข้าไปในไลน์เลยขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ หลบหลบหลบรถหลบรถหลบรถ นี่นี่เขามองเขามอง เจ้าหญิงเจ้าหญิง